มาที่ <coughs> บึงกลุ่มนะครับท่านผู้ชมวันนี้ ประมาณบ่าย บ่ายสองนะครับ ตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์เจ็ดสิบสองนะครับผม เราจะเดินกันส่วนด้านหน้านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะส่วนมากผมก็จะเข้าตรงนี้แหละ จริงๆแล้วตลาดนี้มันมีหลายโซนหลายส่วนนะ คือมันจะเป็นทั้งโกดังญี่ปุ่นมือสองนะครับ หมายถึงเป็นสินค้าที่นำเข้าจาก อาอาจจะเป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับที่เป็นโกดังของเขาเองนะตามด้านหลังนะครับแต่ว่า ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้านะครับติดถนน อ่านวมินทร์เจ็ดสิบสองเลยนะตรงนี้ นะครับเป็นส่วน ของ สินค้าญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้เลยนะครับมีหลังคานะครับตรงนี้ผมมา หลายรอบหลายรอบนะครับที่นี่ แล้วผมก็เชื่อว่า อ่า ยูทูบเบอร์หลายๆท่านก็น่าจะ พามาชมหลายๆรอบแล้วนะครับ นะอันนี้อัปเดตแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่อยู่ด้านหน้านะครับ มีหลังคานะครับส่วนเขาเรียกโครงการสองแล้วกันนะครับตรงนี้ เท่าที่ผมดูนะ สมัยก่อนด้านหลังอะด้านหลังของ ตลาดเนี้ย ก็จะมีแบบของของวินเทจอะคือของเก่าวินเทจที่เป็น มือสองเกี่ยวกับ กลุ่มที่เขาสะสมนะเหมือนเหมือนอยู่ใน จตุจักรนะครับท่านผู้ชม เยอะมากแต่ตอนนี้เขาปรับปรุงนะปรับปรุงเหมือนกับ เขาจะให้ย้ายออกไปแล้วก็ กลุ่มที่เป็นสินค้าประเภทนั้นรู้สึกจะจะไม่มีเลยจะน้อยลงนะ สินค้าที่เป็นแนวที่ แนววินเทจอะแนววินเทจก็คือแนวที่แบบเขาสะสมกันนะครับก็เลยกลายเป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้ก็คือเหมือน เหมือนสินค้าแบบ ของเขาเองเนี่ยนะเหมือนโกดังญี่ปุ่นนะครับเนี่ย ขายคือสินค้าชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับ ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะเป็นแนวที่ว่า เป็นแนวที่ว่าเป็น ของสะสม ที่ผมเคยมาทำคลิปนะครับอาจจะเป็น ประมาณนี้แหละนะครับ ก็แนะนำอีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าผมมาบ่อยมากนะตลาดเนี้ย ส่วนด้านหลังก็จะเป็น เสื้อผ้ามือสองนะครับเสื้อผ้ามือสองที่นี่ก็เป็นแหล่ง เสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้ากระสอบ ที่ใหญ่ที่สุดแล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนมากคนก็จะมาซื้อตัว ละสี่ห้าบาทที่นี่นะมารื้อแล้วก็มาคนเสื้อกระสอบเสื้อเกาหลีนะครับ แล้วก็อาจจะเอาไปขายต่อในราคาที่มัน สูงขึ้นอีกนิดนึงประมาณสักตัวละ สิบยี่สิบสามสิบนะครับก็แล้วแต่เกรดนะ เนี่ยตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เขาต่อเติมมา มาใหม่นะผมเคยพามาเดิน พามาเดินหลายๆรอบนะถ้าท่านใดเคย ชมคลิป เก่าๆผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ใน โครงการที่สองนะ เมื่อก่อนด้านหลังตรงเนี้ยก็จะเป็นโกดัง ฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นก็จะเป็นโกดังเหมือนโกดังขายพวก ทีวีเก่าทีวีรุ่น ดึกดำบรรพ์นะครับเนี่ยผมเคยแนะนำที่นี่นะที่นี่รู้สึกจะมีร้านขาย อ่ารองเท้าประเภทของแท้ด้วยนะของแท้แล้วก็ ไม่ใช่ถูกนะครับแพงมากเลย <laughs> นะ คือแบบมันสินค้าเขา รับประกันว่าของแท้นะครับจากแบรนด์นอกแต่ว่าอาจจะเป็น มือสองอะไรเงี้ยวัยรุ่นชอบนะครับนี่กระเป๋าแบบเนี้ย เห็นไหม คือ บางทีมันก็จะมีแบรนด์ดีๆอยู่ในเนี้ย ผมเคยบอกหลายครั้งนะครับว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษา กลุ่มวัยรุ่นนะครับ ก็จะไม่ค่อยชอบที่จะไปซื้อของใหม่ๆนะจะมาซื้อของประมาณนี้ นะ ผมเห็นนะพวกน้องๆนะน้องๆรุ่นลูกๆนะ เขาก็จะมาซื้อประเภทนี้นะคือมันมันเหมือนมันจะได้ของดีแล้วราคาไม่แพงด้วย หรือเปล่านะครับนี่เหมือนอย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้เขานาฬิกา
Yesterday I buy new. So how can turn? For this one. Yesterday I buy. Yeah.
อันนี้ก็เป็นนาฬิกานะนาฬิกานาฬิกาแบรนด์ดีด้วยนะครับ นาฬิกาแบรนด์ดีแบรนด์ดัง คือต้องบอกว่าบางอย่างนะบางอย่างมันเป็น ของเก่าก็จริงนะ แต่มันเก่าเก็บเก่าเก่าเก็บนะครับท่านผู้ชม คือเสื้อบางตัวนี้เก่าก็จริงนะแต่แพงกว่าเสื้อใหม่หลายเท่านะครับ นะ คนที่เขาเล่นเป็นหรือเขารู้นะเขาก็คือแบบจะรีบคว้าเลยนะครับนี่ เนี่ยครับก็คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศในช่วงประมาณบ่ายสองนะครับ ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับก็ดูกันไปยาวๆนะผมอาจจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ คลิปผมเป็นคลิปแนวเลียวนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าผมจะไปตัดต่ออะไรมากมายนะ คือผมจะถ่ายเลียวๆไปเลยนะถ่ายยังไงก็ลงอย่างนั้นแหละครับ ก็ถือว่าเดินชมไปด้วยกันนะ ส่วนนี้เขา อยู่ในหลังคานะอาจจะ สบายหน่อยนะครับ รองเท้าคู่ละเก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบนะ เนี่ยไม่ได้ถูกนะ เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่ใช่ว่าห้าบาทสิบบาทนะเก้าร้อยกว่าบาทนะ ก็จบจากส่วนนี้นะครับ จบจากส่วนนี้ มือสองวินเทจนะครับ เอามาส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็คงอยู่ในหลังคานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วส่วนนี้เขาจะให้ไปอยู่ตรงโน้นนะ สมัยก่อนนะอยู่ด้านหลังฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็น ลานโล่งๆคือไม่มีหลังคานะ ก็คือให้ไปผจญโชคชะตาเอาเองโดย อ่าฝนตกอะไรอย่างเงี้ยคือลุยเองนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกเอาเข้ามาอยู่ในร่มนะครับ เอาเข้ามาอยู่ด้านในนะน่าจะเป็นเหมือนตลาด ตลาดเช้าที่ ชลประทานปากเกร็ดนะ ผมว่านะดูดูดู คือชลประทานปากเกร็ดก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ที่นี่จะหนักไปด้วย อ่าเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้า เสื้อผ้ามือสองนะด้านหลังเนี่ยเยอะเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็อย่างว่าตลาดอื่นก็ อ่าเสื้อผ้ามือสองก็ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยนะครับก็คือมันกระจายไปทั่วแหละ วันนั้นไปเห็นอยู่ที่ตลาด ตลาดกลางคืนของตลาดนกฮูกนะครับตัวละสิบบาทโอ้โห น่าจะเยอะกว่า อ่าตลาดปัฐวิกรณ์ด้วยซ้ำไปมั้ง ตัวละสิบบาทนะครับ เนี่ยอันนี้อันนี้คือบรรยากาศนะ มันก็คึกคักในกลุ่มที่เขาชอบซื้อของชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ อาจจะไม่ใช่ ของประเภท วินเทจสักเท่าไหร่ เท่าที่ผมดูแล้วนะ ยังไม่ค่อยจะมีเลย อ๋ออันนี้หมวกงานแบรนด์นะครับร้อยห้าสิบนะ อันนี้คือสินค้ามีแบรนด์นะครับ บางตัวมันก็แบรนด์ดีแบรนด์ดัง บางคนเขาเห็นแค่ลายผ้าหรือว่า เห็นรูปร่างของเสื้อเนี่ยเขารู้เลยนะ กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจะรู้ดี ตัวไหนมันมันมันดีตัวไหนมันแท้นะ เขาก็จะไปจับราคานะครับ หรือว่าเขากำลังตามหากันประมาณนี้นะครับ นะครับบรรยากาศ ผมก็อาศัยว่าเดินเดินเดินดูนะท่านผู้ชมนะ ก็พาดูแล้วกันนะครับ อันไหนแท้อันไหนปลอมก็ ต้องดูด้วยตาตัวเองนะครับอยากให้มาดูเองนะบางคนก็ถามเบอร์โทรว่า ร้านตรงนั้นตรงนี้มัน มันเบอร์โทรอะไรนะครับ ซึ่งบางที่ผมก็ไม่ได้ถามเบอร์โทรเข้ามานะท่านผู้ชม ก็คงคงคงแล้วแต่ แล้วแต่ท่านมาเดินแล้วกันนะครับ เนี่ย โอ้ขออภัยนะครับ สายใหม่บางคนบอกว่าผมทำไมไม่ใช่ไมค์ลอยนะผมโทรศัพท์ผมมันรุ่นไม่ค่อย อ่า มันมันไม่รองรับ ไมค์รุ่นที่ใช้ไมค์ไร้สายนะครับจริงๆแล้วมันใช้ได้นะมันตั้งค่าแล้วมันก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมใช้แล้วมันไม่ work เสียงมันไม่โอเคนะครับ ใช้ไมค์สายมันก็อาจจะ ต้องลากสายนิดนึงแต่ว่าเสียงมัน เสียงมันโอเคกว่านะครับบางทีลองผมไปทำคลิป ผมไปทำคลิปเกี่ยวกับ อ่าเครื่องเสียงนะครับส่วนมากก็จะมีผล มีปัญหากับการเปิดลองเสียงนะ นะครับผมใช้ไมค์ตัวที่เป็นสายเนี่ยราคา ราคาถูกมากราคาคือ แค่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เนี่ย แต่เสียงมันโอเคอะเสียงมันชัดแจ๋วนะครับ นี่ครับรองเท้าสวยเลย คู่ละหกสิบบาทนะครับ อันนี้ก็สองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับ ก็แล้วแต่เกรดนะ
สอบถามได้นะคะ ลองสวมได้ค่ะ
สามร้อยนะครับ โอ้รองเท้าสวยว่ะ อืมก็ คือแล้วแต่ราคานะครับคือส่วนมากเขาก็จะขายตามราคาตามเกรดนะ แต่คือสวยจริงๆอ่ะ เนี่ยโมเดลการ์ตูนนะครับ ตลาดปัฐวิกรณ์ก็จะ ขึ้นชื่อเรื่องเสื้อผ้า ราคาถูกนะครับผ้ามือสองนะ ส่วนมากเลยโอ้ขอโทษครับ ก็จะเป็นมือสองพวกเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้านี้จะเยอะนะ แบรนด์ดีแบรนด์ดังก็ต้องมาดูที่ตลาดนี้แหละนะครับ กระเป๋าเดินทางก็มีนะฝั่งนู้นนะผมยังไม่เดินลงไปดูเลย วันนี้ก็จะพยายามถนอมแบตเตอรี่นะครับเพราะว่า ผมชาร์จแบตมาน้อยแล้ว แบตสำรองหมดซะละ เนี่ยคู่ละร้อยเก้าเก้า คู่ละสองร้อยห้าสิบ เนี่ยรองเท้าสวยๆเยอะแยะเลยครับราคาไม่แพงด้วยนะ อืม น่าซื้อมากเลย ขายในเน็ตในอะไรนี่แหละครับเนี่ย แบรนด์ดีแบรนด์ดังราคาถูกราคาไม่แพงนะครับ เนี่ยเสื้อผ้าเนี่ย
ไปเดินดูของ
เสื้อผ้าวินเทจนะครับ
พอน้องเข้าแล้วอยากตามน้อง
อืมเนี่ย ถ้าเดินออกมาข้างนอกนะครับตรงนี้ เมื่อก่อนด้านหลังมันจะเป็นโกดังเก็บของพวกประเภท เหมือนของโกดังญี่ปุ่นอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งนั้นแล้ว เขารื้อออกไปแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ คือโกดังญี่ปุ่นอะฝั่งฝั่งด้านหลังอะเยอะนะครับ อันนี้อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของโกดังญี่ปุ่นนะ โอ้โห โซนพวก